ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
กอรมนแฉลับชายแดนใต้ป่วน ดักซุ่มล็อกเป้าแต่ลงมือพลาดตำรวจวางกำลังไล่ล่าเดือดค่ะ ผู้รับผิดชอบปัญหาไฟใต้โดยตรงในหมวกของกอรมนระบุบอกว่าเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นกับประชาชนผู้บริสุทธิ์ในช่วงนี้ทั้งพี่น้องไทยพุทธในอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสและสามเณรที่อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาเกิดจากการสร้างข่าวลือแบบผิดๆของขบวนการแบ่งแยกดินแดนและยังมีเรื่องของการลงมือพลาดอีกด้วยค่ะ ก่อนไปรับชมข่าวค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ค่ะที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอไว้ด้วยนะซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะสรุปประเด็นข่าวในรอบวันของทาง The Critics ค่ะที่เราได้นำเสนอในวันนั้นนะคะในช่องทางเหล่านี้นะไปติดตามกันเยอะๆค่ะจากกรณีของสถานการณ์ชายแดนใต้ในหลายพื้นที่ค่ะที่ขณะนี้เรียกว่าเดือดมากเลยทีเดียวนะคะกบฏใต้เหิมเกริมก่อเหตุไม่เว้นแต่ละวันค่ะล่าสุดลอบโจมตีรถกระบะของร้อยตำรวจโทวัฒนาชูมาปานเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สะบ้าย้อยจนทำให้สามเณรมรณภาพหนึ่งรูปและบาดเจ็บหนึ่งรูปทำให้หลายฝ่ายออกมาประณามอย่างหนักค่ะล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักข่าวอิสราได้รายงานว่ากอรมนเปิดต้นตอยิงเณรไทยพุทธผลพวงปั่นข่าวยิงอดีตอุสตาดโดยมีรายละเอียดระบุว่าพลโทสุรเทพหนูแก้วหรือบิ๊กจ้อยค่ะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการปฏิบัติที่ห้ากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรซึ่งรับผิดชอบปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยตรงค่ะได้กล่าวกับทีมข่าวอิสราว่าเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นกับผู้บริสุทธิ์หลายกรณีต่อเนื่องกันในช่วงนี้เป็นผลสืบเนื่องมาจากเหตุการณ์คนร้ายยิงนายอับดุลรอนิงนายอับดุลรอนิงลาเตะอดีตอุสตาดจนเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสค่ะซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวมีการสร้างกระแสข่าวลือทั้งแบบปากต่อปากและในสื่อสังคมออนไลน์ของกลุ่มขบวนการและแนวร่วมให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเจ้าหน้าที่รัฐเป็นฝ่ายกระทำเพราะอดีตอุสตาดรายนี้เคยมีประวัติในแฟ้มข้อมูลของฝ่ายความมั่นคงค่ะเมื่อนายอับดุลรอนิงลาเตะถูกยิงแล้วค่ะมีการสร้างกระแสทันทีให้เข้าใจผิดว่าเจ้าหน้าที่รัฐเป็นคนทำซึ่งพลโทสุรเทพอธิบายวิธีการทำงานของกลุ่มขบวนการแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นความขัดแย้งภายในขบวนการ บี อาร์ เอ็น กันเองด้วยค่ะระหว่างแกนนำรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่โดยใช้เงื่อนไขก่อเหตุรุนแรงกับคนที่นับถือศาสนาพุทธซึ่งจะว่าไปก็มีแกนนำบางส่วนไม่เห็นด้วยกับวิธีการแบบนี้แต่เมื่อข่าวลือแพร่ออกไปค่ะก็ทำให้แนวร่วมขบวนการบางส่วนเปิดปฏิบัติการตอบโต้ทันทีค่ะแล้วก็เกิดเหตุในพื้นที่อำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสรวมทั้งยิงพระและเณรวัดกุหราที่สะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาค่ะส่วนเหตุการณ์ลอบวางระเบิดแบบโชเล่บอมนะที่ริมรั้วกำแพงสภ.โคกเคียนจังหวัดนราธิวาสเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมา จนทำให้มีกลุ่มเยาวชนนะที่เป็นมุสลิมที่เรียนอาฟิซนะก็คือท่องจำอัลกุรอานเนี่ยได้รับบาดเจ็บจำนวนหลายคนนั้นเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นเรื่องของความผิดพลาดมากกว่าค่ะที่กลุ่มก่อเหตุรุนแรงเนี่ยจะก่อเหตุกับมุสลิมด้วยกันและทำให้เสียมวลชนซึ่งขณะนี้กลุ่มขบวนการก็ถูกประณามจากหลายฝ่ายค่ะสำหรับความคืบหน้าทางคดีค่ะกรณีคนร้ายก่อเหตุยิงใส่รถกระบะของร้อยตำรวจโทวัฒนาชูมาปานเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สะบ้าย้อยจนทำให้สามเณรมรณภาพหนึ่งรูปและบาดเจ็บหนึ่งรูปเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงทั้งตำรวจทหารและฝ่ายปกครองยังคงตรึงกำลังโดยรอบพื้นที่จุดเกิดเหตุซึ่งอยู่บนถนนสวนโอนบ้านคลองเรียนหมู่หกตำบลเปียนอำเภอสะบ้าย้อยห่างจากวัดกุหลาบประมาณห้าร้อยเมตรค่ะเพื่อให้เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้และตรวจพิสูจน์วัตถุระเบิดหรือ อี โอ ดี นะเข้าไปเคลียร์พื้นที่ให้ปลอดภัยที่สุดก่อนให้ตำรวจสภ.สะบ้าย้อยและเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเข้าไปเก็บหลักฐานตรงจุดเกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะพร้อมทั้งไปตรวจสอบหาหลักฐานภายในรถยนต์กระบะที่เป็นยานพาหนะที่ถูกคนร้ายยิงใส่ด้วยค่ะโดยจากการสอบสวนเหตุการณ์ของเจ้าหน้าที่ค่ะทำให้ทราบว่าคนร้ายที่ก่อเหตุมีสองคนค่ะใช้รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะโดยได้ขับตามหลังรถกระบะของร้อยตำรวจโทวัฒนาก่อนที่จะลงมือใช้อาวุธปืนกระหน่ำยิงมาจากด้านหลังและเชื่อว่าคนร้ายน่าจะมาดักซุ่มรออยู่ก่อนแล้วเมื่อรถกระบะคันนี้ขับออกจากวัดจึงตามมาก่อเหตุค่ะต่อมาค่ะพลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีค่ะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าได้ลงพื้นที่และเรียกประชุมทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องที่สภ.สะบ้าย้อยเพื่อติดตามสถานการณ์พร้อมกับสั่งการให้เร่งหาเบาะแสล่าตัวคนร้ายที่ก่อเหตุค่ะด้านเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นายหนึ่งค่ะได้กล่าวว่าเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดค่ะเพราะวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่วัดกุหลาค่ะได้มีการบวชสามเณรภาคฤดูร้อนเป็นการบวชช่วงปิดเทอมโดยมีลูกของร้อยตำรวจโทวัฒนามาบวชเป็นสามเณรที่วัดแห่งนี้ด้วยจนเช้าวันนั้นเนี่ยก็เป็นเช้าแรกของการออกบิณฑบาตค่ะซึ่งร้อยตำรวจโทวัฒนาจึงขับรถกระบะมารับสามเณรและพระสงฆ์หกรูปไปบิณฑบาตในเขตเทศบาลสะบ้าย้อยแล้วก็มาเกิดเหตุดังกล่าวขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับวัดกุหลาค่ะเป็นวัดเก่าแก่โบราณในอำเภอสะบ้าย้อยค่ะเดิมเนี่ยเคยเป็นวัดร้างมาระยะหนึ่งค่ะก่อนได้รับการบูรณะจนกลับมามีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่ในปัจจุบันแต่ไม่มีการรักษาความปลอดภัยหรือตั้งฐานปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็เจ้าหน้าที่ทหารนะคะจนกระทั่งเกิดเหตุนั่นเองค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะหากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ